วิ่งดีกว่านั่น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  อย่านะคะ มันนี่ค่ะมันนี่ค่ะ มาวิ่งโผล่หน้าเพื่ออะไรอ่ะ ไม่เกรงใจกันเลยนะคะ เลิศเกิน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 อุ้ยอุ้ยเจอตัวเซตด้วย เหลือค่าเกินเหลือค่าเกิน ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีเติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้าทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วงตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมมีเติม League of Legends บน PC ด้วยนะคะเพียงใช้ชื่อในเกมและแฮชแท็กหลังชื่อก็สามารถเติมได้แล้วลดราคาสูงสุด 8% ราคาถูกมากนอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกมทั้ง ROV Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catshalbet นะคะ และวันนี้ เราจะมาเล่น League of Legends กันเช่นเคยนะคะแต่ว่า เราจะมาแปลกเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะ มาในการเป็นอัดคลิปเนาะ เพราะว่า รู้สึกว่าเราอยากจะทำเป็น คลิป YouTube ก็คือเป็นคลิป YouTube อะไรอย่างนี้แล้วก็ สำหรับ Twitch นะคะก็จะเป็นการ live stream เนาะก็คือจะแยกกันไปเลย แล้วก็จะมี อาจจะมีบางช็อตบางช่วงจาก live stream ที่ตัดลงมาใน YouTube นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Seraphine กันอีกเช่นเคยกับ skin Fairy Court นั่นเอง แต่ว่า วันนี้เราจะไม่ทำการแบบว่าตัดคลิปอะไรอย่างนี้นะคะเราจะเป็นแบบ เน้น เล่นไปเรื่อยๆ Full Gameplay พูดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ Seraphine มีการแบบว่ากระตุกนิดนึง แล้วก็ลาดคีปไปก่อนเลยนะคะ อะไรประมาณนี้ เสียงอาจจะดูแบบ แปลกๆเพราะว่า ยังไม่ได้พูดเลยทั้งวันเนี่ย นะคะแต่ตื่นมาเพิ่งจะมาพูดตอนอัดคลิปนะคะมันก็เลยแบบ อาจจะดูแบบ ขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่านะกับการอัดคลิปแบบ เต็มๆเนาะก็คือจะพูดไปเรื่อยๆนั่นเอง นะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเล่นกับในส่วนของ Member นะคะ คนที่สนับสนุนดิฉันนั่นเอง ก็คือเรากด normal นั่นเองนะคะ แล้วก็แบบเล่นกับ Member นู่นนั่นนี่ มาช่วยกันอัดจิ๊บ นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแบบเล่นตัวละครนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆเนาะซึ่ง คลิปนี้เราเล่น Seraphine mid lane นั่นเองนะคะ เรารู้สึกว่านิโกะจะมีการปรับใหม่แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะเล่นนิโกะกันต่อ หลังจากนี้นะ เออ เออ
On this stage,
เออ
sure does hurt more.
เออ เออโอเค ก็เตรียมขิดไปเลยจ้า มันหิวเกินปะ มันหิวเกินปะ ไหนดูเซ คือฝั่งโน้นนะมีแต่ตัวกายภาพนะ อุ้ย ออกผิด ความจริงอ่ะ ออกเป็นแบบ ลูเดนเลยจบ เชิด
Hear the world in my voice.
แล้วก็เดี๋ยวจะออก สัญญาแล้วกัน นะคะ ฝั่งโน้นดูไม่ค่อยอึดเลย เราอาจจะแบบ ออกเป็น burst ไปเลย ไม่ต้องออกเผานะคะ ไหนดูซิใครมี potential ที่จะแบก สำหรับฝั่งโน้นนะ เฮ้ย มาเอาอะไรอะ มาเอาอะไรอะ งงมากเลยค่ะ เซตมาเอาอะไร เซตนี้คือป่าเนาะ ชีลงไปด้านล่างละ ฉันว่าเซตอาจจะแอบอยู่นะ นี่ไง เจอตัวมาแล้วนะคะ โอ้ย แรงมาก ระวังนะ แยกเงาหนีไปเลยเซต
Outside my head.
เออ เออ คือตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนอะ คือฉันรู้สึกว่า Seraphine แม่งเป็นตัวที่แบบ เกิดยากชิบหายอะคือ ของก็ต้องมี ถ้าไม่มีของ damage ก็ไม่ค่อยมี
Looking for a song. Everything.
เหมือนต้องฟาร์มเยอะมากกว่าแบบ จะแรงอะไรเงี้ย ก็คืออาร์คชันคือแบบ ยิงประมาณ3ดอก กูจะตายละ นะคะ ส่วน Seraphine ใช้ skill ประมาณ
Joy's too quiet without sorrow down.
10 skill อาร์คชันเด้งโลกัน skill จบ ตีไม่เข้า โอเคจิ้มตัวนี้ไม่ control ward ฉันแก้ก่อน
Let's jam.
เออ ชีน่าจะรู้นะว่าเอเวอร์เลนมา เออ ตอดดาวตก
Nothing better than a good song.
ก็ลาดคีปไปเรื่อยๆก่อน นี่ ลัดคีปหวานๆ เออค่ะ
My audience disappeared.
นี่แน่ ดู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 มันยิงกูดูมันยิงกู อ่ะโอเค แอบหลังป้อมแบวๆนะคะ ใช้ ulti ไปละ สิ่งที่ดีที่สุดของ Seraphine คือ เราลัด creep เลิศอะ เออนั่นแหละ
All of you on.
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด นะคะ อ่ะซื้ออันนี้
World's not ready for me.
ฉันว่าฉันชอบ skin นี้นะ Fairy Court นะฉันว่าฉันชอบนะ ฉันรู้สึกว่า มันก็คล้ายๆกับไอ้ Graceful Phoenix แต่ฉันรู้สึกว่ามันมีความแบบละมุนมากขึ้น ไปไหนละ นั่น
Longest time, I couldn't cheer myself up to the crowd.
ไหวไหมน่ะมันเวล6นั่นน่ะ
Them part two.
ความสวย ว้แต่ทำไมตายยากจังเลยอ่ะ เออ กว่าจะตายนะคะ
Thanks for listening.
ตายยากตายเย็น
Gotta find the rhythm in the chaos.
แต่ก็ได้อยู่ เว้ย เซตมันมาเอาอะไรอ่ะ แก้วอร์ดก่อน เอาไงอ่ะ เกมตบไหม เจอตัวมาละ
New idea is seven old ones all mixed up.
โอเค
That's kind of how
ไม่น่าได้ละอุ๊ยอุ๊ยชีเดินมานะชีเดินมานะ ชีเดินมานะ เอาไงจ๊ะ เริ่มเลยค่ะ เออล็อกมัน เออ ใส่โล่ มีซูมไหมจ๊ะ
Haven't heard a soul that wasn't at least a little wrong.
นั่นไปไหนละ กลับไปที่เดิมแรงมาก
Caught in the abyss.
แรงมากอีนี่ เออ เอาอักชานก็ได้ค่ะเอาอักชานก็ได้ค่ะ เออ เอาอักชานก็ได้
Making
เออความสวยความสวยความสวย เออเออเออ เลิศเลิศเลิศกับเลน ขออนุญาตฟาร์ม minion ก่อน ดันเข้ามาละ เราต้องฟาร์ม minion นะคะเล่น mid lane เนี่ยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะฟาร์ม minion นะคะ พยายามลาดให้หมดทุกตัว เลอค่ะ
Listen, but that's no reason to keep quiet.
เจอตัวมันละ ชีแอปแอไปไหนแน่เลยอ่ะ
Love
ฉันว่าฉันกลับก่อน ชีแอปแอหายไปไหนก็ไม่รู้ ชีหาย เนี่ย แอบหายตัวรอดัก
Not sure where I'm going? Can't wait to find out.
ซื้อ control ward เพิ่มนะคะ แล้วก็เข้าเลน ถ้าชอบก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าแบบ เล่นเป็น full gameplay แล้วก็มาอัดคลิปแยกแบบเนี้ยคือแบบ
We fight for our lives every day.
ก็ ดีนะอะไรเงี้ย หรือถ้าอยากจะแนะนำอะไรก็บอกได้เลย
Every one of
อ่ะต้องส่องแฟดละ ไม่งั้นไม่ทันไม่งั้นไม่ทัน เรามันยาวก็จริงแต่คือเราต้องแฟดเลยนะ
Music helps you keep your head.
จากที่ดูเสียงน่าจะไม่ถึงนะคะเมื่อกี้ เลยต้องแฟลชเลย เดี๋ยวเราดัน minion เข้า wave เข้าป้อมชี
Listen up.
ดันไปเลยนะคะ ตอนนี้คือเราออกลูเดนได้ละ
Everyone fights to be heard.
ขอเตียนิดที่หนึ่ง
To listen.
ข้อหนึ่ง โอเคความสวย แล้วก็เดี๋ยวพอออกเป็น ลูเดนเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะออกเป็น
This performance
ซอนจา
coming up.
นี่ ซื้อมา ยังไม่เวล9เลยอะ
If I tried.
ได้ลูเดนละ เดี๋ยวจากที่ดูนะคือ เดี๋ยวฉันจะยังไม่ออกรองเท้าฉันจะขึ้นเป็นไอชิ้นนี้ก่อน ไออันเนี้ย นะคะกันกายภาพก่อน
One day, the music will stop.
ชีโดนป้อมตีเลยเหรอ
You can.
ลงทุนเวอร์นะ
Dazzling.
ลงทุนเวอร์นะ โอเค ตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะว่าชีจะไปไหน ชี maybe ลงล่าง
Gotta keep moving with
ซึ่งเซตอยู่ด้านล่างเดี๋ยวฉันจะพยายามดักชีอุ๊ โอเค โอ เค เยอะแยะไปหมด อีดอก <laughs> เหมือนกลัวแบบเอเวอร์ลินแก๊งเงี้ย
Cities have
เยอะแยะไปหมด
two. Zaun and Piltover
กับเขาเล่นค่ะกับเขาเล่นค่ะ
in
เออ เออ ความสวย ความสวย เออเหลือค่ามากๆเหลือค่าสุดๆชามแล้วชามอีกนะ เออยั่วเกินยั่วเกิน ชอบมากเลยอะคอมเนี่ย Seraphine Evelyn เออ เออ
Can't keep your song inside.
เออ คอนเซปต์ก็คือ Evelyn เข้าไป charm เปิด แล้วก็เราก็ R ตามเรียกมาเลยความสวย เพราะว่า R Evelyn นี่คือใช้ไม่ใช่ R Evelyn charm Evelyn คือใช้ง่ายนะคะ
It's harder to stumble on this stage.
เออ
Sure does hurt more.
เข้าไป charm จึงเรา R ต่อ combo ความสวย เดี๋ยวเรากลับเลย เซตนี่คือเหมือนจะเล่นแต่ด้านล่างนะเนี่ยจากที่ดู ยังไม่กลับละกัน
Listen to yourself.
ดันก่อนดันก่อน อะไรประมาณนี้นะคะเราปักวอร์ดเอาไว้ แล้วก็กลับ เจอตัวมาละ เห็นเซตละ เซตกำลังขึ้นบน นะจ๊ะ ซื้อชิ้นนี้นะคะ
Song, it would never
แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรองเท้าต่อ คือถ้าเราซื้ออันนี้เอาไว้เพราะว่ามันได้เกราะนะคะ ฝั่งนั้นมีตัวกายภาพ3ตัว เอามาแบบให้มันอึดเพิ่มแบบหนึ่ง บึม ไว้ชามชามชาม
We're
เออชามชาม
even after we found it.
เหลือค่ามากๆโหโปะแล้ว โอเค เดี๋ยวเราดันคีฟก่อนเราค่อยไปแก้วอร์ด
Haven't heard a soul that wasn't at least a little broken.
แก้วอร์ดก่อนค่ะ และดูเลอค่ามากแมตช์นี้ นะคะ
I'll
สงสัยต้องช่วยล่างละ
Rhythm? Mine starts with the crowd.
โอ้ control เต็มไปหมด ฉันว่าอาร์คชานหายตัวมาหาฉันอยู่ ทำไมนี่จะไม่รู้กลับเข้าเลนละ แล้วก็ฟาร์มต่อ
Easier to hear someone else than hear your.
โอเค เดี๋ยวพยายามลองลงไปช่วยเลนล่างดูนะคะ พอรู้สึกว่าแบบ ชีไม่ค่อยระแวดระวังตัวหรอกเลนล่างอะ โอเคคิด
Quiet without sorrow.
<laughs> ไม่ต้องถึงมือเรานะ เดี๋ยวกลับเลนก่อน คงอยู่ฟาร์มเลนสบายๆได้แล้วแหละนะตอนนี้อาร์ชันคือไม่กล้าแบบโผล่หน้าละ อาร์ชันคือแบบ <laughs> น่าจะ
Everyone fights to be heard.
เข็ด
I'll fight to listen.
จากการโดนเอเวอร์เลนนะคะ หายไปเลยดิ เดี๋ยวเราดัน wave แป๊บหนึ่ง
Sit down and listen up.
ปุ๊บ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  เซตกับอาร์ชัน แรงมาก แรงมาก ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห มุดหนี ulti เลยเหรอ แต่พอดีเรา charm เยอะกว่า ซีซีเราเยอะกว่า นะ ปักวอร์ดเอาไว้ เดี๋ยวฉันลองแอป เดินลงล่างนะคะ อุ้ยขออนุญาต หรือว่าเราจะเอานี้เลย ฉันมาแล้วฉันมาแล้วเกมตบเกมตบ
Song inside.
เลิศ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  ความสวยความสวยความสวย ชีวิ่งเร็วอะดิ อุ๊ย แรงมาก ปลอมเป็นวอร์ดก็ได้เหรอ แรงมาก แล้วทำเพื่ออะไรอ่ะ นี่สโลมันค่ะ หิวเลือดค่ะหิวเลือดช่วยตีป้อมค่ะช่วยตีป้อมค่ะ
Sound like outside.
ไม่มีชามอะสิ คูดาวอ่ะกลับก่อน แบลว่า แต่ไม่ค่อยเนียนเลยอะปลอมเป็นมินเนี่ยนอะมันแบบ speed มันเร็วอะ โป๊ะนะเนี่ยเอาดีๆ ซื้อรองเท้า
For a song in
speed มันไม่เท่ามินเนี่ยนอะ มันโป๊ะอยู่นะฉันว่า ซื้อวอร์ดไกล มาค่ะ เลอค่ามากๆนะคะ
Breathe with your belly.
มังกรเราก็ได้ตัวหนึ่งละ
Ah, Everything is hard.
อาร์ชานี่คือหายไปเลย เดี๋ยวเราไปช่วยตีมังกรดีกว่า มาละ อุ้ยเซนันติเลยเหรอ <laughs> เข้ามาโดนจ้วงแทนนะ เอาดี เซโลค่ะ ฮิวความสวย ฮิวเพิ่มฮิวเพิ่ม อุ้ย มาเอาอะไร <laughs> มาเอาอะไร ตัวเธอ มาเอาอะไร จ้วงมันเลยจ้วงมันเลยใส่โลให้อยู่ แรงมากแฟนหนี
Up as we go.
โอ้ไปไหนละ เออ ไปไหนละ ปล่อยมันเถอะ ด้านล่างเลยก็ได้ เออ เออ ฉันขึ้นไอ เทียที่มันเป็นชิ้นใหญ่ อุ้ย แรงมาก เจอตัวมันด้วย เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นเป็น Archangel นะคะ เดี๋ยวฟาร์มตังเพิ่มก่อน
I have this feeling like I'm
เกมนี้แหละดูเลอค่ามาก
One day.
ๆเลอค่าอาร์ชานไปบนเหรอ เดี๋ยวเราดันกลางให้ พอละพอละพอละ ไปดีกว่า
The music.
วิ่งดีกว่านั่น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  อย่านะคะ มันนี่ค่ะมันนี่ค่ะ มาวิ่งโผล่หน้าเพื่ออะไรอ่ะ ไม่เกรงใจกันเลยนะคะ เลิศเกิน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 อุ้ยอุ้ยเจอตัวเซตด้วย เหลือค่าเกินเหลือค่าเกิน โอ้
Folks only love a reflection.
อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> แบวอะ มันจะมีวอร์ดอันนึงนะที่เป็นของออนอะ
Heading your way.
แบบไม่ใช่ของออนมันเป็นรูปออนอะมันเป็นออนตัวน้อยๆอะ แล้วถ้านิโกะปลอมอะปลอมตัวเป็นวอร์ดอันนั้นอะคือมันก็อ้าวกูไม่ได้บู มันก็จะกลายเป็นออนตัวน้อยเลยนะ คนมันจะงงไหมอะ ออนตัวเล็กมาจากไหนอะ ฮิล เออช่ำ กลับค่ะกลับ เขากลับกัน เราซื้ออันนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นอาร์คแองนะคะ ซื้อ control มาอันนึง
Song.
คือเรายังไม่ทันได้ใช้แบบ item ซอนยาเลย <laughs> แบบ stopwatch อะ เราออกมายังไม่โดนเลยถึงตายเลย แมตช์นี้เลิศเกิน อ่ะรอบนี้อ้าว
Melody.
อีดอกขโมยไปแล้ว
They go down. And sometimes they
ลักกินขโมยกินเหรอ เจอตัวมาแล้วนะคะ ก็เริ่มเลยสิคะ เว้ยมันกด ulti หนี เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย ulti พลาด ulti พลาด เออได้อยู่โอเค
Listen, but that's no reason to be quiet.
ช่ำช่ำ หวานหวาน เอาล่ะ เดี๋ยวไปช่วย ไหวไหมอุ้ยชูบ้า ตรงนี้มีวอร์ดไหมเนี่ย ไม่มีค่ะ ดักตบ
Couldn't lose a rhythm if I tried.
ไม่เจอไม่เจอ ดันมินเนี่ยนแป๊บ ชีไปอยู่เลนล่างนะคะ จวง เลอค่ามากๆ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
The world's not ready.
แม่ใจ25 stack ความสวย
This one's for you.
อุ้ย ไปไหนละ เอออย่านะคะอย่านะคะ ใส่โลฮิล หวานหวาน
Hope I don't get lost in all this music.
หวานเกินหวานเกิน member เลิศเกิน ไป ตีมังกรดีกว่า ตัวที่3
Will work together and feel alive.
เดี๋ยวเราใส่โล่ให้เพื่อนนะคะปึ๊บปึ๊บ บึม <laughs> แลดูจะชอบมากเลยนะปลอมเป็นวอร์ดอันเนี้ยแลดูจะชอบมาก ชอบเกิน
Come for the show, stay for the message.
ดันกลางดีกว่าไหม กดดันฝั่งโน้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอเวอร์ลินเจอเซต ก็ติด charm ไปเลยสิคะ เลิศเกินเลิศเกิน เออ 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 เอา ในป้อมอีกแล้ว ช่วยไงดีอะ เอาไงดีอะ อ้าว เออ อ้าว <laughs> อาโดนอาร์คชานขิด งงมาก เสียงสังหาร เอ้ย ดันเลย ดันไป อย่านะคะอย่านะคะ เออ เออ อย่านะคะ skill ขู่ มันมี control อยู่ อ้าวเซรี
It's harder
ยิง skill ไปไหนละ
stage, but it sure does hurt you.
ต่อไปด้านล่างเลยจ้ะไหนดูสิ buff เกิดนะ ไปเอาเลย เดี๋ยวฉันดัน minion ก่อน เออ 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 เราน่าจะได้แล้วนะ Archangel แบลว่า minion กลับบ้าน <laughs> minion recall แบลเกิน ต่อไปเราออกเป็น ชิ้นที่น่าจะ burst แบบเจ็บๆเลยนะ ก็น่าจะเป็น Shadow Flame นะคะ
Couldn't lose a rhythm if I tried.
Shadow Flame แล้วก็ Void Staff แมตช์นี้คือฝั่งโน้นออกกันเวทมายังไง ก็ยืนไม่ไหวละ เพราะว่า มีแต่ตัวบางๆนะ เว้ย เออโห เสียวเวอร์
Cities have songs too.
Minion ตามกูไม่หยุด
Together in a dash.
minion เดินตามไม่หยุด เออเลิศเกินเลิศเกินเอาไปค่ะ ฉันมี minion เป็นลูกน้องด้วย นี่นะคะ
We get as close to death as we can to feel alive.
ดันบนเลยก็ได้นะ มา เริ่ม คือมันจะแย่กว่านี้นะ ฉันรู้สึกว่ามันจะแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยความสวย ความสวยอุ้ยความสวย ความสวย เออ ออกมา เลอค่ามากๆ ฉันรู้สึกว่ามันจะแย่กว่านี้ถ้าฝั่งโน้นอะเล่นแทงบ้าง เพราะว่าแทงแม่ง OP อยู่ไงตอนเนี้ย แบบ skill อะไรเงี้ย ไม่ตายหรอกฝั่งโน้นอะพูดเลย เออ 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 เอาหน้าป้อมเลย จบจบ เออ เอ้า หายไปไหน หายไปไหน แรงโกน นี่นะคะ Seraphine mid lane นะคะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู damage กันค่ะ ฉันว่า damage ฉันน่าจะ พอๆกับคนอื่น แต่ฉันว่าเอเวอร์เลนน่าจะเยอะที่สุด นะคะ เดี๋ยวลองเช็คดู ได้ S บวก Seraphine นะคะ ออ damage ของเอเวอร์เลนกับในส่วนของฟิออล่าเยอะมาก damage เราก็แบบแบลนะคะ ก็แบบนี้แหละ Seraphine เป็นตัวทำจังหวะมากกว่า นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ bye